สวัสดีค่ะ กลับมากันอีกครั้งกับร้าน HaThaiFishing วันนี้เรานำชุดเบสตีเหยื่อปลอม ตัวใหม่มานำเสนอกันนะคะ จับชุดเท่ๆในงบไม่เกิน 2,000 บาท จัดไปกับคัน WEEBASS WEEPRO ตัวใหม่ลายหินอ่อน สีทองมังกรทองนะคะ เน้นเรื่องน้ำหนักเบา มี 2 เวทให้เลือกกันค่ะ เป็นคัน 2 ท่อน เวทความยาว6ฟุต6และ 7 ฟุตนะคะ จัดชุดคู่ให้ดูเลย กับคู่รอกวีว่าดาร์กมูนตัวล่าสุด 5+1 ลูกปืนนะคะ รอบอก spool แต่งเจาะรูแล้วจุสาย PE ได้ 100-150 เมตร พร้อมน็อตแต่ง ดาวอย่างเท่ เดี๋ยวเรามาลองดู action คันกันนิดนึง วันนี้ที่จัด 2 ความยาวให้ดูเนี่ย คือจะเลือกว่า สำหรับคนที่ต้องการตีเหยื่อในหมายรกๆหน่อย ตกปลาช่อนกับชะโดกระพงทั่วไป ชุด6ฟุต6นี่จะตอบโจทย์มากนะคะ เป็นเวท 10-20 ก็จริง แต่ ปลายจะเด้งมาก ไม่กระด้างนะคะ เป็นคันน้ำหนักเบา ชุดอุปกรณ์นี้ค่อนข้างเบาเลย ตีเหยื่อมือเดียวได้ สบายๆนะคะ ส่วนอันนี้คือคัน7ฟุต เรามาดูกันนิดนึง ถ้า7ฟุตเนี่ยจะเหมาะสำหรับหมายที่กว้างๆ ตีเหยื่อปลอมชายฝั่ง ตีชะโดบนเรือ หรือคนที่ต้องการตีทำระยะหัวเหยื่อใหญ่นิดนึง action คันเนี่ยก็คือ 10-20 เหมือนกันนะคะ แต่ปลายเขาไม่กระด้างนะคะ ปลายค่อนข้างไว เซนดี เด้งดี เดี๋ยวเรามาลองดูความเหนียวของคัน 7 ฟุตกันนิดนึง ลงยันโคนเลยจ้ะ บอกเลยว่า WEEBASS WEEPRO มังกรทองนี่ เป็นคันที่คุ้มค่ามาก แล้วก็ขอดู6ฟุต6กันนิดนึงนะ ความเหนียว นี่สายปลาช่อนกระพงน่าจะชอบ ไม่ชอบไม่ได้แล้ว ได้ขนาดนี้ เป็นคัน2ท่อนนะคะ พกพาง่าย เก็บแล้วเหลือนิดเดียว ถ้าไม่บอกว่าเป็นคัน2ท่อนนี่อาจจะไม่เชื่อเลยเนี่ย action ขนาดนี้ เดี๋ยวเราจะลงรายละเอียด แล้วก็สเปค คันและรอกพร้อมราคาไว้ที่ด้านล่างคลิปนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์และติดตามอ่านกันด้วยนะ ขอบคุณมากค่ะ